วันนี้นะครับก็มาพบพูดคุยกันยามเช้าเช่นเคยนะครับ วันนี้นะหลังจากอาศักดิ์นะครับ เก็บผักเก็บอะไรไปขายนะครับ ก็ ที่แปลงเก่านะครับ ที่เรานะครับทำแปลงผักไว้นะครับ ก็ จะทำการ หว่านต่อแล้วครับ วันนี้นะครับ ผม ทำการหว่านเมล็ดต่อและอย่าให้มันขาดสายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้อง ทำแปลงเก่านี่แหละครับ เพื่อที่จะโรยเมล็ดผักใหม่นะครับ การปลูกผักนั้นนะครับ ครั้งแรกนี้เราปลูกผักกาดไว้นะครับ ข้างในนี้นะครับ เราปลูกผักกาดไว้นะครับ แต่ว่าสารอาหาร สารอาหารที่ว่าปลูกผักกาดนั้นนะครับ ผักกาดมันใช้จนหมดแล้วครับ มันก็ยังเหลือคราวนี้นะครับ เราต้องปลูกหมุนเวียนครับ เราจะปลูกผักกาดนั้นไม่ไม่ดีแล้วครับ คราวนี้รอบ หลังจากผักกาดนั้นนะครับ อาศักดิ์จะทำการปลูกเป็นผักบุ้งนะครับ ก็ทำการแปลงนะครับ ก็เตรียมดินใหม่นะครับผม ก็ หลักการก็วันนี้ก็มาเตรียมดินนะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ สวัสดีครับคนที่เข้าเพิ่งเข้ามานะครับ ก็ เช้าวันนี้อาศักดิ์ ไม่ได้ มาเก็บผักนะครับ แต่อาศักดิ์มาเตรียมเตรียมแปลงนะครับ เพื่อจะปลูกครับ อ่ะ วันนี้ก็มาเตรียมแปลงเพื่อที่จะปลูกนะครับ ในเมื่อเราถอนผักออกไปหมดแล้วนะครับในแปลงนี้แปลงมันก็ว่างนะครับ ถ้าเราไม่ปลูกต่อนะครับ เดี๋ยวมันก็เป็นเจ้าของวัชพืชแหละครับ ที่จะมา ต่อจากนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับในเมื่อเรา เตรียมมาแล้วก็เห็นแล้วนางอาศักนะครับดินมันร่วนนะครับพอเราปลูกครั้งแรกแล้วนี่ ครั้งต่อไปนี่มันร่วนแล้วครับคราวนี้ อ่ะไปเอาเมล็ดผักมาลูกไปตรง เมล็ด อะไรอะ เมล็ด ผักบุ้งเมื่อกี้ ครั้งต่อไปนี้นะครับ <coughs> การปลูกผักนะครับเราจะปลูกซ้ำไม่ได้นะครับเพราะครั้งนี้เราปลูกสมมุติว่าครั้งนี้เราปลูกผักกาดนะครับ ครั้งต่อไปเราก็ต้อง ปลูก อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผักกาดนะครับก็ วันนี้อาศักปลูกผักบุ้งนะครับ อ่ะ ก็เตรียมแปลงไว้แล้วครับสวยเดี๋ยวก็มาหว่านเมล็ดผักบุ้งกันเลยครับผม ก็ เดี๋ยว ว่าจะปลูกบวบปลูกอะไรก็ค่อยทำหลุมนะครับ แต่วันนี้มาปลูกผักบุ้งก่อนนะครับ แล้ว ขยับเข้ามาหน่อยก็โอเคกันพอแล้ว โอ้ยนี่ถุง ไหนบ้างไหนบ้าง ครับเมื่อเราหว่านเมล็ดเสร็จแล้วนะครับคราวนี้นะครับ เราก็ทำการนะครับ ใช้คราดนะครับก็คราดอีกทีนะครับเพื่อจะให้ดินกลบนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับผม อ่ะเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวพอเราถอนผักเสร็จเนี่ยเราก็เตรียมแปลงปลูกเลยนะครับ เราจะต้อง ทำคราดนะครับอย่างนี้นะครับคราดห่างนะครับเราก็ต้อง นะครับ เมื่อกี้เป็นรอยเท้าเราเดินบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องเกลี่ยดินมากลบแหละครับ ไป เห็นไหมครับตอนเช้านะครับเราก็เสร็จไปแล้วครับหนึ่งอย่างก็คือหว่านเมล็ดผักนะครับเช้านี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก่อนที่เราจะไปทำงานนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำงานนะครับก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นนะครับ เห็นไหมครับตอนเช้า แค่ไม่กี่นาที พอดีพอดีอาศักก็ ถอนผักกาดเสร็จตรงนั้นนะครับก็ ทำการนะครับรองเท้าด้วยลูก รองเท้าแล้วก็ผักด้วย ไม่ผักวางกันก่อน เดี๋ยวหกนะ อ่ะ และคราวนี้นะครับเราก็ได้ทำในครอบครัวไงครับตอนเช้าก่อนที่เราจะไปทำงานหลักนะครับเราก็ได้ ให้ฝึกให้ลูกนะครับ เพราะว่าคุณครูนะครับ คุณครูที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือพ่อแม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราสอนลูกตอนเช้าว่าก่อนที่เราจะไปทำงานอย่างอื่นนะครับ เราก็ต้องทำงาน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ก่อนนะครับ ถ้าคนเรารู้จักคำว่าพอพอเพียงนะครับ พอเพียงในเรื่องการใช้เวลาด้วยนะครับ ไม่ใช่พอวางวางวางนี่วางนี่วางนี่อย่าเข้าไปตรงนู้นเดี๋ยวน้ำมันหกใส่นะ คราวนี้นะครับ วันนี้ก็เก็บผักนะครับพอดีผักพวกนี้นะครับมันก็ มันผักประกาศนะครับที่เราเก็บนะครับวันก่อนเอ้ยเก็บเมื่อวานนะครับตอนเย็นนะครับเช้านี้เราก็ มาทำการล้างนะครับ มาล้างแล้วก็จะเอาไป อ่า ไปให้ ญาติญาตินะครับบอดีมันมันมันเล็กๆบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ จะให้พอดีญาติอาศักดิ์นั้นเขาขาย ขายข้าวยำตอนเช้านะครับขายข้าวก็เลยเอาผักนี้ไปให้ ไปให้เขานะครับก็จะได้ใช้ประโยชน์นะครับ เช่นไปขวานทำผักนะครับผักกาดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เอาไปให้เขา ก็เป็นเราก็ได้ประโยชน์เขาก็ได้ประโยชน์นะครับ ดีกว่าเราทิ้งขว้างนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเศษผักจริงๆนะครับเราก็วางไว้ข้างเลยครับ เหมือนว่า เขาเรียกว่าทำบุฟเฟ่นะครับเอาไว้ให้กับ แมลงนะครับ เช่นหอยทากพวกนี้นะครับมันก็มันก็อยู่เราทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ไอ้พวกหอยทากพวกนี้นะครับพวกแมลงอะไรพวกนี้มันจะอยู่ในในสวนเรานะครับเราก็ไปทำที่ร่มให้กับมันนะครับอย่าเป็นในแดดนะครับเป็นที่ร่มให้มันแล้วก็ใส่พวกผักที่เศษเหลือๆนี่ครับไปวางไว้เดี๋ยวหอยทากมันก็จะไปกินตรงนั้นแหละครับมันจะไม่มารบกวน แปลงผักของเรานะครับ นี่แหละครับคือวิธีหนึ่งเหมือนกันครับ ที่เราเอาวิธีกำจัดพืชกำจัดวัชพืชด้วยการที่ว่า เราเอาไว้ให้เขาไปกินเป็นที่เป็นทางนะครับ ก็ เศษผักเศษหญ้าที่เราเหลือก็เอาไปเอาไปวางไว้แล้วก็ทำร่มเอาทางมะพร้าวมา มาคลุมไว้กับมันแล้วก็ใส่ เศษผักไว้ข้างล่างนะครับ คราวนี้นะครับ เศษผักเหล่านั้นแล้วก็คืออาหารของเขานะครับคือโต๊ะอาหารของเขาเขาจะไปรุมกินอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เศษผักที่เหลือๆอย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งไปไปถังขยะนะครับเพื่อที่จะให้ อ่ะ เพื่อจะให้หอยทากพวกนี้มากินด้วยนะครับเราทำ ทำเกษตรเพื่อที่จะเอื้ออำนวยนะครับให้ ให้กับสัตว์พวกนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรแบบอาศักก็คือเกษตรแบบอนุรักษ์นิยมนะครับ ไม่ไม่ได้ทำลายธรรมชาตินะครับเพราะว่าธรรมชาตินั้น มันก็มีชีวิตนะครับ ทุกทุกชีวิตในธรรมชาตินั้นนะครับ มันช่วยนะครับมันช่วยรักษา ระบบนิเวศนะครับ เพราะฉะนั้น เราได้อะไรจากระบบนิเวศแหละครับ ในเมื่อธรรมชาติมันมีชีวิตนะครับ ธรรมชาติมันก็มีหลัก มันให้คุณกับเรานะครับด้วยการให้อากาศที่บริสุทธิ์แหละครับ ให้อากาศที่บริสุทธิ์ ให้ยารักษาโรคกับเรานะครับก็คือฟอกอากาศนะครับ ให้เป็นอากาศที่บริสุทธิ์และก็มี ในอากาศนั้นนะครับมีประโยชน์กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวนะครับ รู้สึกว่าให้มันเกิดประโยชน์กับธรรมชาติด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปเบียดเบียน มันอย่างเดียวนะครับ ถ้าเหมือนเศษผักที่เหลือนี่ก็เหมือนพวกรากผักพวกนี้เราไม่ได้กินนะ เนี่ยเศษผักอย่างนี้นะครับเราไม่ได้กินนะครับแต่เราก็ สามารถแบ่งปันนะครับ ให้กับ สัตว์โลกนะครับที่เขายัง ยังอยากจะกินนะครับคือยังใช้ประโยชน์ได้จากเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราหลักธรรมชาติ นะ แค่พัก หลักธรรมชาติคือเราไม่เบียดเบียนนะครับ พระผู้เป็นเจ้าสอนให้เราเมตตานะครับเพราะฉะนั้นเราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับเศษรากผักพวกนี้แหละครับอาศักจะเก็บไว้นะครับแล้วเอาไปเทนะครับ เอาไปเททิ้งไว้ใต้โคนต้นไม้บ้างนะครับเอาไปเททิ้งไว้ อะไรบ้างเพื่อที่จะให้หอยทากเขาไปกินนะครับ หอยทากนั้นไม่ใช่มันจะทำลายธรรมชาตินะครับมันไม่ทำลายธรรมชาตินะครับ เก็บยางหรือเปล่า
ลองกูใช้แล้วยังได้แค่แซมโลด
หอยทากนั้นจะไม่ทำลายนะครับธรรมชาตินะครับผม มันจะช่วยรักษา ระบบนิเวศให้กับเรานะครับ ให้เราได้มีอากาศที่สดใสนะครับสดชื่นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับในธรรมชาตินั้นมันมีความหมายนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ผู้เป็นเจ้าสร้างมานั้นมันมี ประโยชน์นะครับอยู่ที่ว่าเราหาประโยชน์ของมันนะครับ หรือยังนะครับถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นมองอย่างอื่นก็ด้อยค่าไปหมดนะครับ เขาเรียกว่า พวกที่มองโลกในแง่ร้ายนะครับ อะไรก็อะไรก็เป็นไปเป็นโทษทั้งหมดอ่ะเรามองมองมองโลกในแง่แง่ลบนะครับเพราะฉะนั้นการมองโลกในแง่ลบนะครับมันไม่ทำให้เราดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามามองโลกในแง่บวกนะครับนี่ผักกาดสวยครับ นี่จะเอาไปให้ ญาติเขาทำข้าวยำนะครับ ก็ใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ถุงให้เรียบร้อยแล้วก็พาไปให้เขาล้างอีกทีนะครับเราก็ไม่ได้ล้างเยอะหรอกก็แค่ล้างเอาเอาดินออกนะครับแต่ว่า มันก็ไม่มีสารพิษนะครับเพราะเราปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ ก็มานั่งอย่างนี้ทุกเช้าแล้วอาศักมานะครับก็นั่งพูดคุยกันนะครับ ก็เก็บผักไปนะครับ เก็บผักไปนั่งก็ อันไหนเหลือๆแตกๆขาดๆก็วางไว้แล้วครับวางไว้ใต้โคนร่มไม้นะครับ เดี๋ยวหอยทากมันก็มากินนะครับส่วนที่เหลือจากหอยทากกินนะครับหอยทากมันก็มาขี้ไว้ตรงโคนต้นไม้นะครับบางคนถามว่าหอยทากนี่จะมีประโยชน์อะไรอาศักนะครับสมมุติว่าอาศักเอาผักชิ้นนี้นะครับ ผักที่อาศักเหลือเหลือเก็บเหลือใช้เหลือขายเหลือกินนะครับ ก็เศษผักพวกรากผักพวกนี้นะครับ อ่ะ มันไร้ประโยชน์กับเราครับแต่เราเอาไปไว้โคนต้นไม้นะครับพอไว้โคนต้นไม้ปุ๊บนะครับ สะเดือนไส้เดือนก็มานะครับไส้เดือนก็มามามาเพื่อหาอะไร มาเพื่อกินนะครับเพื่อกินพวกนี้นะครับผักพวกนี้ไส้เดือนกินนะครับ ไส้เดือนมันกินปุ๊บหอยทากก็มานะครับหอยทากก็มาหอยทากมากินผักพวกนี้นะครับ และพอสัตว์มันมาอยู่ใต้โคนต้นไม้ปุ๊บเนี่ยครับ สัตว์เนี่ยทุกชนิดนะครับไม่ว่าไส้เดือนหรือว่าหอยทากนะครับมันจะเปลี่ยนธาตุนะครับเปลี่ยนดินนะครับ เปลี่ยนดินเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนี่นะครับอินทรีย์วัตถุพวกนี้นะครับ ให้กลายเป็นอะไรครับให้กลายเป็นปุ๋ยครับให้ให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ และเพราะฉะนั้นนั่นแหละครับคือคุณประโยชน์ของระบบนิเวศนะครับอย่าลืมว่าคนเรานี่มีชีวิตนะครับตอนเราอยู่นั้นนะครับ เรากินแมลงนะครับ เรากินทุกอย่างนะครับ แต่พอเราตายนั้นนะครับ แมลงจะมากินเรานะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนอนนะที่ที่อยู่ในซากสัตว์ซาก ซากคนซากสิ่งมีชีวิตนะที่เวลาตายนั่นอันนั้นคือตัวแมลงนะครับ ตัวอ่อนของแมลงก็คือหนอนนะครับ นั่นแหละครับ มันระบบนิเวศมันอยู่อย่างนี้ครับผม เพราะฉะนั้น ตอนนี้เรากินแมลงนะครับ เราอาจจะกินแมลงแมลงที่เรากินได้ก็อาจจะเป็น ตั๊กแตนเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ แต่ว่า วันนี้เรากินได้นะครับพวกพวกแมลง แต่ต่อไปอย่าลืมแมลงจะมากินเรานะครับ เพราะฉะนั้นความคิดนะครับ ว่าต้องรักษาระบบนิเวศเอาไว้นะครับ วันนี้มันเป็นอาหารเรานะครับ วันข้างหน้าเราอาจจะเป็นอาหารเขาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ความคิดนะครับผม เพราะฉะนั้นเศษผักเหลือๆนี้ครับเก็บไว้ครับ อย่าไปฆ่านะครับ พวก แมลงนะครับ ตัดยางเหรอ
อืมอะไรล่าตรงนี้ลา
ฮะเอาเอาเลย
มาอย่างเลย ยังเลยกลางกลางเรื่องของเพื่อน
เอาโลไม้อะไรยังล่ะ
โอ้ลูกของ เรื่องอะไรพอวางวางงี้วางวางวางงี้ วางวาง
เออ ได้ ได้ได้ได้ร้านไว้เหรอ
เออ
เออไม่ได้รู้ที่แล้วครับผม
ได้ลบอ่ะกี่วันเลยสิบวันเลยสิบเอ็ดวันเลย
เออเออ เอาเอาไหวดูดิ อ่านะครับ ทุกวันเลยครับอาศักจะมานั่งทำอย่างนี้แหละครับ ถ้าไม่พวกเศษผักพวกนี้ก็โยนทิ้งโคนต้นไม้เลยครับ นี่ครับ อ่ะ เราโยนทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ โยนทิ้งเลย มันเป็นร่มไม้นะครับ เดี๋ยวพวก แมลงก็มากินนะครับ พอแมลงมากิน ตรงนี้ก็เกิดระบบนิเวศนะครับ พอแมลงมามามากินปุ๊บเนี่ย มันก็เกิดระบบนิเวศ แมลงมันก็ถ่ายตรงนี้นะครับ สัตว์เนี่ยเป็นชนิดที่ว่ามันมากินอะไรที่ไหนนะครับ มันก็ มันมากินอะไรที่ไหน มันก็ขี้ที่นั่นแหละครับ นั่นคือสัตว์นะครับ พอขี้ปุ๊บมันเป็นประโยชน์นะครับ อันนี้เช้านี้นะครับ บวบนะครับ บวบได้ประมาณสองโลนะครับ บวบนะครับ ผม เก็บบวบด้วยนะครับ บวบนี่ เอาไปให้ แฟนขายนะครับ กับรถขายปลานะครับ ก็อาศักนั้นทำอาชีพก็ขายปลาด้วยครับ อ่ะ ก็ บวบนี้นะครับ เอาเอาเอามาไปให้ เอาไปให้ แฟนขายนะครับ แต่ก็ นะ ก็อย่างว่าแหละครับ มันขายได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ต้องปลูกนะครับผม อาศักนั้นปลูกทุกๆเช้า เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ มันมีมะเขือบ้างนะครับ มะเขือยาวมะเขือเปราะนะครับมะละกอหาอะไรที่เราปลูกได้เรามัน ผักก็พวกผักบุ้งผักกาดนะครับ กวางตุ้งอะไรก็แล้วแต่มามาปลูกนะครับ เพื่อที่จะได้กินเองนะครับ พอกินเองเหลือกินนะครับ เราก็ได้ขายนะครับ พอได้ขายเราก็ได้เงินนะครับ เราก็ได้มาจุนเจือครอบครัวนะครับ สำหรับวันนี้ก็พบปะกันสั้น ๆนะครับ ก็ ทำความเข้าใจครับทำความเข้าใจกันเรื่องเกษตรกรนะครับ ใครจะทำงานก็ขอเชิญแล้วครับ ไปทำงานต่อเลยอาศักดิ์จะทำคลิป stream ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ